สวัสดีพี่น้องที่รัก พวกเรายินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมเสวนาในวันนี้ เรามีความสุข เกษมเปรมปรีในการร่วมกันแผ่แสงแห่งความรัก ความเมตตา ความสามัคคี ซึ่งเป็นความปรารถนาของพวกเราชาวฟ้า ชาวโลก และจักรวาล เพื่อให้โลกแม่ไกอา ยกคลื่นการสั่นสะเทือนสูง ให้สู่การคืนค่า โลกใหม่ไปมิติที่ห้าตามปณิธานของพระบิดาให้จบเสร็จสิ้นสมบูรณ์พร้อมกันไป ขณะนี้จักรวาลมีการปรับเปลี่ยนแปลงในระบบดวงดาว พลังงานจากเปลวสุริยะ และพลังงานแสงที่ส่งผ่านมายังโลกแม่ไกอา ถาโถมจำนวนมากมาย ซึ่งมีผลกระทบทางกายภาพและจิตวิญญาณ เพื่อมากระเทาะกระแทกสิ่งตกค้างภายในออกมา ขอพวกเธอจงโอบรับ อย่าผลักต้าน จงเข้าหาภายใน ดูแลร่างกาย จิตวิญญาณ ปรับคลื่นความถี่ ยกคลื่นการสั่นสะเทือนให้สูง เพื่อเดินทางไปพร้อมกับโลกแม่ไกอา สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างโลก 3D กับโลก 5D พวกเธอจงเตรียมพร้อมร่างกายจิตวิญญาณ เคลียร์คลีนจิตได้ใต้สำนึก ล้างขยะที่ฝังลึก เข้าหาภายใน พบความสงบ ความสว่างสดใส เลือกทางเดิน หาทางกลับบ้าน ให้ถูกทิศถูกทาง อย่าวกวนกับกลลวงภาพมายาที่ฝ่ายมืดวางกับดัก กักขังอีกต่อไป จงหมั่นเข้าหาภายใน ให้เชื่อใจวางใจในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าภายในตัวเอง เพราะเธอคือความรัก ความสดใส ความเบิกบาน ปรีเปรม เป็นผลงานอันล้ำค่าของพระเจ้าที่มหัศจรรย์กว่าสิ่งใดๆ ในโลกและจักรวาล ว่าฉันคือเธอ เธอคือฉัน เป็นสิ่งเดียวกัน พวกเราชาวฟ้าดีใจและยินดีคอยหนุนเสริม กับความสำเร็จในการเดินทางสู่การคืนค่าของโลกใหม่แม่ไกอา และพวกเธอชาวโลกตื่นรู้อย่างแท้จริง ขอเพียงเชื่อใจ วางใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ